ทำไมมันเมาอย่างนี้ อาเก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที คนดีคนดีรู้เรื่องเลยเรา ทำไมมันเมาอย่างนั้นทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะใช่ไหม
นะเห็น เห็นกันไหมครับว่าผม กำลังทำอะไรอยู่นะครับนะฮะ
จังหวะมันชักถูกใจถูกใจถูกใจ
ดูคุณภาพนะครับนะฮะ
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ประสิทธิภาพนะครับ นะฮะระบบ THUNDERsound นะครับนะฮะ
เคยถูกจอดโดนไงมาไล่คนจะตามสร้างมันบ่พังจะสร้างมันบ่
นี่ครับ
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมในห้างในสตาคมเป็นเวลาเสนอแก้วตาทุกเที่ยวรักที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่าง อำเภอโอวสาวแม่ห้างนางที่ดาวอีลีอีลีเดินไปส่งอากาศกับพี่คือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเป็นถูกต้อง
ฟังกันให้ดีนะครับนะฮะ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่มีตุบไม่มีตับนะครับนะฮะระบบ safe ป้องกันดีนะครับนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใช้งาน THUNDERsound แล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับนะฮะก็ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับรักกันชอบกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมกันด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ แต่วิธีนี้นะครับผมไม่แนะนำนะครับนะฮะอันนี้ผมทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับนะฮะ ว่าระบบ
ล่าสัตว์เรา
safe ป้องกันนะฮะเรามี
ตาแช่
ใส่ให้อยู่แล้วนะครับนะฮะ
ตาแช่ข้ามจะลงทั้งมันลงไปหมดลงทั้งมันลงไปหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย เป็นผลงานเพลงพิเศษสำหรับคนโสดด้วยนะครับ
ดูกันอีกรอบนะครับไม่มีตุบไม่มีตับนะครับ ปิดเปิดเครื่องนะครับไม่ได้ปิด volume นะครับนะฮะแต่วิธีนี้ผมไม่แนะนำนะครับนะฮะให้ใช้กันนะครับนะฮะอันนี้ผมทดสอบมาให้ดูนะครับว่า ระบบ THUNDERsound นะครับเป็นยังไงนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะ volume ไม่ได้ปิดเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับรักกันชอบกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมกันด้วยนะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งกันทุกรุ่นนะครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศโอนจริงส่งจริงแน่นอนครับสวัสดีครับ